สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แต้วจะนำ HIGHLIGHT การเทรดมาให้เพื่อนๆดู ซึ่งวันนี้แต้วทำการเทรดไปเยอะมากๆ โดยผลลัพธ์นี้จะแพ้หรือชนะ จะปังปุริเย่หรือปังปินาศ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เทรดเพื่อความบันเทิงนะ เริ่มกันออเดอร์แรกค่ะ ตรงนี้กดเลย ตรงนี้แต้วเห็นแนวเห็นไส้นะ ก็เลยออกออเดอร์เลยค่ะ แนวสวยนะ โอเคเก่งมาก อ้าว <laughs> ไม่น่าชมเลย ไม่เป็นไร ไป เริ่มกันด้วยการแพ้เลยนะคะ ก็ต่อออเดอร์สองค่ะ แพ้ก็ไม่เป็นไร วันนี้เราจะลุย เราจะสู้ค่ะ โห สวย อืม เกิดแก็บลงด้วย แต่จะเอาออเดอร์นี้นะ แนวขนาดนี้ จะไม่ลงจริงๆเหรอลูก อ้าว มาแล้ว เฮ้ย ลง อ้าว อึ้งเลย ไม่เป็นไรค่ะ ไปต่อค่ะ <laughs> ตรงนี้โดจิสวยไส้เล่น ลงมาเจกสักทีนึงนะ จะกดขึ้นค่ะ โอเค รีเจ็คแล้วนะ ไป ออเดอร์สาม เป็นยังไง เฮ้ย ลูก จะแพ้สามอันเลยเหรอ อ่ะ ไม่เป็นไร ฮึบ ฮึบ ไม่ฮึบนะคะ <laughs> ไม่เป็นไร โอเค ไปต่อค่ะ ออเดอร์สี่ เฮ้ย ตรงนี้ solid zone สวย จะกดนะ ลงมานิดนึง โอเค โอ้ ไส้ก็สวย ซ้ายมือก็สวย ต้องขึ้นแบบนี้ลูก เก่งมาก ไปต่อค่ะ เย่ ไป อย่างน้อยก็ชนะมาบ้างแล้ว ตรงนี้ก็สวย solid zone เก่งมาก อ่า ขึ้นไปเลยค่ะ อ้าว ลูก อย่าพึ่ง อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ต้องรอช่วงท้าย สวย ไปต่อค่ะ ตอนนี้แพ้ชนะสลับกันไปมานะคะ ก็ไม่เป็นไร โอ้ย ตรงนี้สวยมาก อ๋อ กดนะ เพราะว่าไส้มันไปแตะแนวแล้วนะคะ เป็นแนวแบบสวยมาก พูดว่าสวยทีไรขึ้นทุกที ไม่เป็นไร ลงมาไหมลูก ลงมาอย่างนั้นแหละ เก่งมากค่ะ อุ้ย เอาไง เย่ ไปต่อค่ะ อุ้ย ตรงนี้แนวแข็ง ชอบ จะกดเลยนะ โอ้ย ขึ้นให้หน่อยลูก โอ้ เดี๋ยวแก้ไม้เลย โอ้ย ไส้สวย แนวสวย แนวถัดไปถ้าขออีกอันนึงนะ จะแพ้รวบไหม <laughs> ไหวไหมลูก ขึ้นนิดนึง โอ้โห ฟาดเรียบเลยจ้ะ ไอคิว <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ไปต่อ โอ้ ตรงนี้สวย แต้วจะดักกดนะ แนวแข็งมาก ขอเลยแล้วกัน อ่า ติดข้างบนแต่ก็ไม่เป็นไร ไหวไหมลูก รอดไหม โอ้ย อ้าฮะ โอเค เก่งมาก เก่งมาก อ่ะ ไปต่อค่ะ แนวสวยนะ น่าสนใจ จิกแค่นิดนึง โอเค ขึ้นไปนะลูก โอ้ มันเลยกึกกึ๋ย ขึ้นลูก อ้าว อ่า อย่างนั้นแหละ รอดไหมลูก สาม สอง หนึ่ง เก่งมาก ไปต่อค่ะ โอ้ นี่แนวสวย ขึ้นได้ไหม แนวขนาดนี้น่าขึ้นนะลูก โอ้โห ขึ้นไม่รอด ตุยเลยนะคะ ออเดอร์นี้ ไม่เป็นไรนะ แต้วเห็นแนวโดจิตรงนี้ แต้วก็เลยเอาออเดอร์นะคะ เพราะแต้วมองว่ามันสวยมาก อันนี้เดี๋ยวแต้วเอาแนวถัดไปอีก กด ตรงนี้ส่งกราฟขึ้นแรง ไส้เล่นด้วย ขึ้นรอดไหมลูก สู้หน่อย สู้หน่อยลูก อีกนิดเดียว ตึ้ง ตึ้ง ขึ้น อะ โอเค ป่ะ <laughs> แนวสวยนะเนี่ย มา ลงลูกลง ลง ลง อย่างนั้นแหละ เก่งมาก ลงก่อนลูก เออ เออ อย่านะ อย่า นั่นแหละ สาม สอง หนึ่ง กริ๊ง โอเค เก่งมาก ไปต่อค่ะ ตอนนี้สูสีนะคะ อ่า แต้วคาลิเบตโดจินำทางขึ้นตรงนี้ แต้วจะกดลงนะ อ้าว ติดซะล่างเลย ไม่เป็นไร เก่งมากลูก เออ เฮ้ย ชมปุ๊บ ลงขึ้นปั๊บเลย อีกนิดนึงลูก เยี่ยมค่ะ ไปต่อค่ะ อย่างน้อยได้ฟังเสียงสวรรค์บ้างแล้วนะ <laughs> อ่า ตรงนี้ แต้วเห็นแนวโดจินะ ไส้มันเล่นก็เลยเอานะคะ แกไปอีกไม้ที่ปลายไส้ เออ เก่งมากลูก ไส้แรงขนาดนี้หนูไม่ขึ้นได้ไงคะ เออ สู้หน่อยลูก สู้หน่อย ฮึบ ฮึบ ไม่ฮึบนะคะ อย่างน้อยก็ตัดขาดทุนนะ ไปต่อค่ะ โอเค แนวเดิมเมื่อกี้เลยนะคะ ที่บอกว่าสวย อืม เอาอีกสักอันนะ แก้ไม้ เพราะว่าไส้ตรงนี้มีแรงถึงสองครั้งน่ะ ลงหน่อยลูก เก่งมาก <laughs> เก่งมากอย่างนั้นแหละ เยี่ยมลูก โอเค อย่างน้อยก็ตัดขาดทุนเหมือนกันค่ะ โอ้โห จะกดแท่งต่อไปไม่ได้ โอ้ แนวนี้ก็สวย ขึ้นไปมีรีเจ็คแล้วนะ กด โอเค ลงมาลูก ลงมา เก่งมาก เฮ้ย อีกสักอันแล้วกัน เมื่อกี้ได้ราคาไม่ดี แต่จริงๆอ่ะ ควรได้ที่แนวนะ อ้าว ลูก นิดนึง โอ้โห ฟาดเรียบอีกแล้วจ้า ไม่เป็นไร โห แนวนี้สวยมาก ลงมาลูก มันรีเจ็คแล้วนะ เอาก็ได้ แนวสวยขนาดนี้ ถ้าน้องไม่ขึ้นอีก ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ เย้ เก่งมาก ขึ้นอย่างนั้นแหละลูก สวย แต่รอก่อนนะ สาม สอง หนึ่ง สุดยอด ไปต่อค่ะ โอ้ แนวสวยมาก ชัดเจนเลย ไส้เล่น วันนี้แต่จะเอานะ อย่างนั้นเลยลูก ขึ้นไป ขึ้นไป อืม สวย เก่งมากค่ะ ไปต่อค่ะ ตรงนี้คาลิเบตเนื้อในสูตรไส้เล่น รีเจ็คแล้วเอานะ อ้าว ไปยานแม่เลยจ้า ไส้ตรงนี้ อ่า อาจจะมีแรงไส้ตรงนี้นิดนึง แต่ก็ไม่รอดจ้า ไม่เป็นไร ไปต่อ วันนี้เราจะเทรดกันเยอะๆเลยนะคะ โอ้ ไส้เนี้ยสวยนะ ไส้นี้แข็งมาก สวยมากนะคะ สวยงาม เดี๋ยวเอาอีกอันหนึ่งดีกว่า เพราะว่าชอบไส้นะ โอเค มีรีเจ็คด้วยเอา ขึ้นไปลูก ขึ้นไป เทรดไปหลายออเดอร์มากนะคะ เดี๋ยวดูผลลัพธ์อีกทีนึง <laughs> เย่ชนะค่ะ เก่งมาก ตอนนี้เราติดลบอยู่เจ็ดเหรียญ โอเค ถ้างั้นขออีกสักสองออเดอร์นะคะ พอละ โอเค <laughs> ติดสล่างเลยลูกเอ้ย แมวอย่างสวย แกนะ อ้าว ติดที่เดิมเลย โอเค ไม่เป็นไร เก่งมากลูก อันนี้คือถ้าออเดอร์นี้ชนะคือจบนะ รอดไหม โอ้โห ปิดจ็อบได้สวยงาม เย่ เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์การเทรดของวันนี้กันค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เทรดวันนี้นะคะ เป็นเงินจริง เป็นออปชั่นนะ จบบวกที่ แปดสิบสามจุดแปดแปด เหรียญ แสดงว่าเรากำไรจบงานแบบปังปุริเย่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ การเทรดเนี่ยมันไม่ได้ง่าย ต้องต่อสู้ทั้งอารมณ์แล้วก็เทคนิค ซึ่งมันก็จะมีวันที่ยากวันที่ง่าย ถ้าใครที่เจอวันยากๆอยู่ แต้วก็เป็นกำลังใจให้ผ่านวันยากๆนี้ไปให้ได้นะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในด้านการเทรด อยากฝึกเทคนิค อยากฝึกอารมณ์แบบนี้ ก็สามารถเปิดบัญชีเทรดเป็นของตัวเองได้เลย โดยไปใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือโพสต์ที่แต้วปักหมุดไว้ จะมีลิงก์สำหรับเปิดบัญชีเทรดอยู่ เราก็กดเข้าไป แล้วก็ใส่อีเมล ใส่รหัสผ่าน กดลงทะเบียน ซึ่งอันนี้เปิดบัญชีเทรดฟรีนะ หรือใครที่เล่นผ่านมือถือ ก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เช่นเดียวกัน เขาจะพาไปหน้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ก็ให้เราเนี่ยทำการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันตัวนั้นก่อน จากนั้นก็ใส่อีเมล ใส่รหัสผ่าน ติ๊กลงทะเบียนเช่นเดียวกันค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามแต้วไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแต้วค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ